Yaris ATIV โฉม All New ปี 2023 นะคะ วันนี้นัดมีมานำเสนอให้ได้ชมกัน 4 คันกันเลยทีเดียว มีให้เลือกตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปสุดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้ทุกคัน ไมล์เริ่มต้นแค่หลักพันกิโล ออปชั่นให้มาแบบล้นๆ วารันตีศูนย์ก็ยังเหลืออยู่ ผ่อนเริ่มต้น 8,000 เท่านั้น ใครสนใจห้ามพลาดเลย รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐ เพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถ Yaris ATIV โฉม All New มานำเสนอได้ชมกันนะคะ เป็นปี 2023 มีให้เลือกตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปเลยนะคะ ใครที่มองหารถไปใช้งานอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ ราคาร่วงจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะคะ ออปชั่นก็ให้มาแบบครบๆเลย เลขไมล์เริ่มต้นแค่หลักพันกิโลเท่านั้นเองนะคะ 4 คันนี้เป็นปี 23 นะคะ มีให้เลือกทุกรุ่นย่อยเลย ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่ เรทดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้นะคะ เริ่มต้น 2.69% เท่านั้นเอง การันตีโครงสร้างทุกคันเลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้ารับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะ ลูกค้าบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ มีให้เลือกทุกรุ่นย่อยเลยนะคะ ตัว ATIV เนี่ยเขามีทั้งหมด 4 รุ่นย่อย วันนี้นัดก็มีมาให้เลือกครบเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ห้ามพลาดเลย การันตีโครงสร้างทุกคัน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้ามีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีด้วย 274 รายการนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ แล้วก็ 4 คันนี้นะคะ วารันตีจากศูนย์ป้ายแดงยังเหลืออยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยเขารับประกัน 3 ปี 150,000 โลนะ3คันนี้ปี4คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2023 ทั้งหมดเลยนะ เท่ากับว่าวารันตีก็ยังเหลือๆอยู่นะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เรามาชมรายละเอียดของรถกันเลยนะ เริ่มต้นกันที่คันแรก คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลย คันสีเทาดำคันนี้นะคะ คันนี้เป็นตัว Yaris ATIV 1.2 Sport ปี 2023 เลขไมล์ 45,000 โลนะ ราคาค่าตัว 469,000 บาท คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 เท่านั้นนะคะ ได้เป็นสีเทาดำ สีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ แล้วก็ ภายในของตัวเริ่มต้นเนี่ยเขายังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ ออปชั่นก็ถือว่าให้มาค่อนข้างโอเคนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะ ได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ตัวกล้องถอยเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ Air Auto แต่ว่าเป็นเบาะผ้านะ ใครที่อยากผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยยังแบบพับมืออยู่นะ ปรับองศามุมมองนะคะ เป็นแบบออโต้แต่ว่าเวลาพับเก็บเนี่ยยังเป็นพับมืออยู่นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะคันนี้นะ ไมล์45,000 โลนะคะ 469,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะคะคันนี้ แอร์หลังก็ยังไม่มีมาให้นะคะ เนื่องจากเขาเป็นตัว standard เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อมาหานัดได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าผ่อน 8,000 เท่านั้นนะ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำสีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะคะ ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สภาพสวยนะคะคันนี้ไมล์45,000 โลนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ หรือว่าอยากได้ตัวท็อปขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ลูกค้าแนะนำเป็นคันสีดำคันนี้ เพราะว่า 4 คันนี้ผ่อนต่างกันไม่เท่าไหร่เองนะคะ ลูกค้าผ่อนต่างกันเพิ่มเล็กน้อยนะลูกค้าแต่ว่าก็ได้ออปชันเพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับคันสีดำคันนี้นะคะ เป็นตัว 1.2 Smart นะคะ ตัวที่ 2 นะ เพราะว่าเขามีสีรุ่นย่อยเนาะคันนี้เป็นตัว Smart ปี 2023 ไมล์38,000 โลนะคะ 499,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 นะ ผ่อนเพิ่มขึ้นมา 500 เท่านั้นเองนะคะคันนี้ไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะมีมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไฟเลี้ยวคันนี้นะคะ ลูกค้าสันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไมล์อยู่ที่ 38,000 โล 499,000 บาทฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ภายในของรถคันนี้เป็นโทนสีดำจะได้เป็นเบาะหนังสลับผ้านะคะ เบาะหนังสลับผ้าได้พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับตัว cruise control เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนโหมดได้นะลูกค้าออปชันก็เพิ่มขึ้นมานะคะ มีระบบเตือนกันชนกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ กล้องถอยมีมาให้นะจอ Android Air Auto เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสลับผ้าระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเหมือนกันนะคันนี้ก็ได้ในส่วนของออปชันเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว มีช่องเสียบชาร์จไฟด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะนี่ สวยๆเลยนะคะ คันแรกไม่มีที่เสียบชาร์จไฟ ไม่มีแอร์หลัง คันนี้เพิ่มในส่วนของที่เสียบชาร์จไฟมา แล้วก็เพิ่มในส่วนของระบบความปลอดภัยมาให้นะคะ พวกกันลื่นไถลแล้วก็กันชนนะ ระบบเตือนกันชนก็คือมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ากล้องถอยก็มีมาให้พร้อมเลยนะ คันนี้สภาพสวยนะคะ สีดำเดิมโรงงานนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยเป็นตัว 1.2 Smart ปี 2023 ไมล์38,000 โล 499,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 ใครสนใจก็โทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็คันนี้ได้ในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าออปชันก็เพิ่มขึ้นมาจากคันแรกเนาะต่อไปคันสีขาวคันนี้โหลูกค้าบอกเลยว่าโคตรสวย คันนี้ไมล์แค่ 7,000 โลเท่านั้นเองนะคะลูกค้า เป็นตัว Yaris 1.2 พรีเมียมปี 23 ไมล์ 7,800 โลลูกค้า ตัวรองท็อปออปชั่นก็ให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ใครได้ไปโคตรคุ้มนะคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ ราคา 529,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ผ่อนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้าได้ตัวรองท็อปไปใช้งานกันเลยนะ แล้วก็คันนี้นะคะ เขาได้ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันติดตั้งมาเพิ่มให้เรียบร้อยแล้ว มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามาให้ 2 จุดกล้อง 360 องศาเลยนะคะคันนี้ไมล์ก็น้อยนะ 7,800 โลลูกค้าขาโคตรคุ้มน้องๆป้ายแดงเลยนะคันนี้นะออปชั่นก็ให้มาแบบครบๆเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะกล้อง 360 องศา กันชนกันออกนอกเลนมีมาให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับตัว Cruise Control นะคะ ลูกค้านี่ จอ Android Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้ภายในสวยๆเลยนะ คุมโทนสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าออปชั่นล้นๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยคันนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะไมล์แค่ 7,800 โลเท่านั้นเองนะคะ แอร์ด้านหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดสภาพสวยๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้อีก 4 จุด กล้อง 360 องศานะ กับตัว Yaris ATIV 1.2 Premium นะคะ ปี 2023 ไมล์ 7,800 โล 529,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะลูกค้า คุ้มแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆ บอดี้เดิมๆทั้งคัน ชุดแต่งก็ได้ไปแบบคุ้มๆแล้วนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก แล้วก็อีกหนึ่งคันสุดท้ายคันสีแดงคันนี้นะคะ ลูกค้า สีแดงเดิมโรงงานเป็นตัวท็อปออปชั่นแบบครบเลยนะคะคันนี้ตัวท็อปสุดเลยนะ กับ Yaris ATIV 1.2 Premium Luxury ปี 2023 คันนี้ไมล์ 64,000 โลนะ 549,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 9,400 นะคะลูกค้า ได้ตัวท็อปไปใช้งานกันเลยนะ ออปชั่นล้นล้นระบบความปลอดภัยจัดเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ได้กล้อง 360 องศานะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED มาพร้อมกับไฟ daytime เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามีมาให้ 2 จุดนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ การันตีโครงสร้างเดิมๆทั้งคันทุกคันเลยนะ ตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการคุ้มค่าแน่นอนสำหรับตัวท็อปเนี่ยเขาจะได้เป็นภายในสีดำตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ ดีไซน์มาให้แบบพรีเมียม luxury เลยนะ ออปชั่นล้นๆเลยนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้ากันชนกันลื่นไถลมีมาให้ครบเลยนะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control เหมือนกันนะ จอ Android Air Auto นะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของระบบนำทาง Navigator นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto คือให้ออปชันมาแบบล้นๆเลยนะคะ ลูกค้า ดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะ 549,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 9,400 เท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลย แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังอีก 2 รู ตัวเบาะเนี่ยเบาะเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าภายในเขาเป็นสีนี้อยู่แล้วนะ ไม่ได้ไปทำเบาะมาให้ใหม่นะคะ อันนี้คือเดิมๆโรงงานเลยนะ ถ้าตัวท็อปสุดเขาจะได้เป็นภายในสีนี้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเดิมนะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 4 จุดมีมาให้ครบกล้อง 360 องศา คุ้มค่าแน่นอนนะคะ 4 คันนี้ปีเดียวกันหมดเลย ปี 23 นะคะ ลูกค้ามีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปเลยนะ วารันตีศูนย์ยังเหลือทั้ง 4 คัน การันตีโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.69%ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสแน่นอนนะ เดี๋ยวมาไล่ให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ว่าสเปคแต่ละคันเป็นยังไงนะสำหรับคันสีแดงคันนี้ก็เป็นตัว Yaris ATIV 1.2 Premium Luxury ตัวท็อปสุดปี 23 ไมล์ 64,000 โล 549,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 9,400 นะคะ ส่วนคันสีขาวไมล์น้อยสุดเลยไมล์ 7,800 โล เป็นตัว 1.2 Premium นะคะ 529,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 แล้วต่อไปนะคะคันสีดำนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นตัว 1.2 Smart นะคะ ปี 23 ไมล์ 38,000 โล 499,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 แล้วก็ตัวเริ่มต้นนะคะ ลูกค้าคันสีเทาดำคันนี้ เป็นตัว 1.2 สปอร์ตปี 23 นะ ไมล์ 45,000 โล 469,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นเอง สนใจคันไหนอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ